สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Thanwarat เขียวลำ รหัสประจำตัวนักเรียน 68301040061 ค่ะ กำหนด Output Input X13 คือ SS0 X0 คือ LS1 M10 คือ Relay 10 SM 400 คือ Always On C7 คือ Counter D7 คือ Register M99 คือ Relay 99 X1 คือ LS2 X7 คือ PB3 X5 PB1 X10 คือ PB4 แล้วก็ M111 คือ Relay 111 แล้วก็ RY1 คือ Y0 RY2 คือ Y1 ค่ะ สภาวะเริ่มต้นหลอด PL1 ถึง PL4 ไม่ทำงาน ชิ้นงานจะต้องอยู่ขวาสุด ถ้าชิ้นงานไม่อยู่ขวาสุด จะต้องสั่งให้สายพานอยู่ขวาสุด DPL1 ทั้งสองหลักแสดงเป็นเลข0ค่ะ สภาวะเริ่มต้นการทำงาน ปรับให้สวิตช์ SS1 ให้อยู่ในตำแหน่ง On สภาวะแมนนวล สวิตช์ SS0 อยู่ตำแหน่ง แมนนวลค่ะ กดปุ่ม PB1 ชิ้นงานเคลื่อนที่ไปทางซ้าย กดปุ่ม PB2 ชิ้นงานเคลื่อนที่ไปทางขวา สภาวะแมนนวล สวิตช์ SS0 อยู่ตำแหน่งออโต้ กดปุ่ม SS0 ไม่สามารถเริ่มทำงานได้ถ้าสายพานไม่อยู่ขวาสุด และไม่ได้ตั้ง PSW ตั้งค่า PSW จำนวน 3 ครั้ง กดสวิตช์ PB1 สายพานเคลื่อนวัสดุไปทางซ้าย DPL1 แสดงเลข1รอบที่ DPL1 และหยุดเป็นเวลา 3 วินาที วัสดุเคลื่อนที่กลับมาขวาสุด นับเป็น1รอบ ทำงานจนครบ3รอบ เมื่อวัสดุเคลื่อนที่ครบ3รอบ กลับมายังขวาสุด หยุดการทำงาน DPL1 แสดงเลข0 สภาวะหยุดการทำงาน กดปุ่ม PB3 ทุกอย่างหยุดการทำงานแบบค้างตำแหน่ง กดปุ่ม PB1 เครื่องจะทำงานต่อจากที่ค้างไว้ สภาวะฉุกเฉิน เมื่อกดปุ่ม PB4 ทำให้วัสดุเคลื่อนที่กลับมายังตำแหน่งเริ่มต้น แล้วหยุด DPL1 แสดงเลข 0
ถอดปลั๊กหลังดิไอ้เหี้ย
ขอบคุณค่ะ